ผู้หญิงสนใจเราดูยังไงครับ สตัน บอกเลยว่าสตัน คือมึงอยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย คือ ดูไม่ออกจริงเหรอวะ เออ นะฮะ คือ เอาจริงดิ เออ อ่ะ โอเค แต่ก็ต้องแบบ มีแหละนะครับ คนที่แบบดูไม่ออกนะครับ งั้นคลิปเนี้ยผมก็เลยแบบ เออ คือไหนๆมันก็มีแล้ว งั้นก็แบบมาแบบดูวิธีง่ายๆแล้วกันนะฮะ ที่แบบผมใช้นะครับ ผมแบบเอาแบบที่ว่าสนใจจริงๆนะ แบบไม่เผื่อเลือกกับคนอื่นนะฮะ ก็ลองเอาไปเช็คกันดูแล้วกันนะครับ ว่าวิธีที่ผมใช้มันโอเค หรือไม่โอเคนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผม อย่างแรกเลยเนี่ย อย่างที่หนึ่งผมคิดว่าแชทของคุณเวลาพิมพ์ไปหาเขาครับ จะต้องไม่หนักขวา หนักขวาในที่นี้ก็คือเหมือนว่า เอ่อ คุณพิมพ์ไปหาอย่างเดียว ฝั่งซ้ายที่เขาพิมพ์มาหาคุณอะแม่งไม่มีเลยเว้ย เออ นะฮะ แล้วเขาก็จะตอบทุกข้อความนะครับ ที่คุณพิมพ์ไป ถ้าเกิดคนใส่ใจหน่อยๆปุ๊บ คือเขาจะแบบ เรียกว่ายังไงอะ แบบไม่ตอบมาแค่ ไม่ตอบมาแค่แบบอย่างเดียว เขาจะแบบกดรีพายปุ๊บ แล้วก็ตอบแยกแยกแยกเป็นอัน อันนี้คือแบบ เออ เฮ้ย แม่งโอเค แม่งดูใส่ใจไว้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็แบบทักไปสิบโมงตอบสี่ทุ่ม อันนี้ก็ คุณก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าแบบเขาสนใจคุณไหมนะครับ เพราะว่าแบบเวลากินข้าวเที่ยงอ่ะ ข้าวเย็นอ่ะ เออ อย่างน้อยๆ คือมันก็ต้องแบบมีเวลาตอบกูบ้างแหละนะครับ จะมาบอกว่าทำงานตลอดแบบนั้นอ่ะ มึงปล่อยให้เขาทำงานเถอะ หาคนอื่นนะฮะ แล้วก็อันที่สองนะครับ เรื่องโทรนะครับ โทรหาได้ อะไรเงี้ย คือสมัยนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนนะครับ ชอบเลือกที่จะพิมพ์เอามากกว่า รวมถึงผมเองนะครับ ผมแบบชอบพิมพ์นะครับ ผมก็เข้าใจได้นะครับ บางคนแบบไม่ชอบคุยสายก็มี ก็อาจจะแบบเออรักแหละ ชอบแหละ อะไรเงี้ย แต่บางคนแบบเอออยากนั่งทำงานไปด้วย หรือดูหนังไปด้วย คุยไปด้วย อะไรเงี้ย เออนะครับ มันถ้าเกิดคุยไปด้วยมันก็อาจจะแบบไม่มีสมาธิ อันนี้ผมเข้าใจได้นะครับ แต่ไม่ใช่แบบบอกว่าแบบโอเคอยู่บ้านแล้วรับสายไม่ได้เลยนะครับ รับแล้วเหมือนแบบต้องทำเสียงแบบ เออเออเดี๋ยวค่อยโทรมานะ อะไรเงี้ย เออ แบบ แบบ แบบแอบคุยอ่ะ เออ หรือแบบบอกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวออกไปคุยข้างนอก อะไรเงี้ย เออ ที่บ้านไม่ให้มีแฟนนะครับ คือแบบ ถ้าเกิดคุณอายุต่ำกว่า สิบห้า สิบแปด เนี่ย เข้าใจได้ แต่ถ้าเกิดแบบระดับแบบ ยี่สิบห้า บวก สามสิบ บวก อะไรเงี้ย แล้วมาอ้างแบบเนี้ย เชื่อเหอะนะครับ อยู่กับผัวครับ อืม ไม่ได้แบบที่บ้านไม่ให้คุยนะฮะ แล้วก็เวลาก่อนนอนนะครับ ข้อต่อมาที่ผมคิดว่าเวลาก่อนนอนเนี่ย ก็คือเหมือนว่า คือเขาจะต้องไม่ลืมคุณอะนะฮะ คือมันเป็นช่วงที่ผมคิดว่าแบบมันเป็นเวลาที่แบบว่าดูแล้วแบบ เออ เฮ้ย ดูแบบดูออกที่สุดมั้งสำหรับผมนะ ที่แบบว่า เออ ก่อนนอนเนี่ย กู๊ดไนท์นะ ส่งสติกเกอร์มาอะไรนั่นนู่นนี่นะฮะ ไม่ใช่แบบ เออ หายไปเลยนะครับ ถ้าเกิดหายไปเลยวันสองวันนะก็โอเค คือเราก็อาจจะบอกเขาว่า เออ ก่อนนอนช่วยปรับตรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าแบบมันเป็นนิสัยเขาอยู่แล้ว อ่ะ เขาปรับให้ก็โอเคอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่หายเนี่ย มันก็อาจจะแบบ เอ๊ะหนึ่ง เอ๊ะสอง เอ๊ะสาม คุณก็ลองเอ๊ะเอาเองนะครับ ว่ามันเอ๊ะยังไงดี เอ๊ะยังไงได้บ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าผมคิดว่าถ้าเกิดเขาใส่ใจเราจริงๆอ่ะ ตรงเนี้ยเขาจะไม่ขาดนะครับ แล้วก็อย่างต่อมาอันที่สี่ อันนี้ฝากไว้นะครับ ให้คุณลองคิด ถึงตัวคุณเองเป็นหลักเลยก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ถ้าคุณชอบใครสักคนนะครับ คุณจะทำแบบไหนเขาบ้าง และลองคิดกลับกันนะครับผมว่าเขาทำแบบนั้นกับคุณไหม แค่นี้ผมคิดว่าคุณก็น่าจะแบบมองออกแล้วครับ ว่าแบบชอบไม่ชอบกูวะอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อ่ะแถมแถมแถม แล้วถ้าคนที่ สนใจเราจริงๆใช่ไหมครับ แบบที่ว่าฟันธงเลยนะว่าแบบเออยกเว้นเขาจะทำแบบประชดแฟนประชดคนใดคนหนึ่งนะฮะ คือเขาต้องแบบทำอะไรที่แบบว่ามีแบบบ่งบอกได้ว่าแบบเฮ้ยอยู่กับเรา แบบถ่ายรูปคู่กับเราแบบอะไรแบบใดๆก็ได้แบบลงสตอรี่ไปโผล่เขาสักทางนึงอะไรเงี้ยเหมือนว่าเฮ้ยเขาโอเคกับเรามากอะเขาอยากโชว์เราเว้ยอะไรเงี้ยเออนะฮะถ้าเกิดเขาทำแบบประมาณเนี้ยผมก็คิดว่าคุณก็น่าจะเตรียมตัวที่แบบว่ามีแฟนได้เลยนะครับ